สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับกลับมาสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ และวันนี้อยู่กันที่ Skill Up Center ค่ะ
Center
อย่างที่สัญญาไว้ใน week ที่แล้วว่าจะมาเล่างานวิจัย
อืม
ให้ฟังชิ้นหนึ่งชิ้นนี้นั่นก็คือเป็นทฤษฎีการหาคู่ของจิตวิทยาวิวัฒนาการคิดว่า
อืม อันนี้คือเป็นเอ่อทีสี่ตอนนั้นใช่ไหมตอนตอนปีสี่ตอนจบ
ใช่ใช่ ตอนจบปีสี่นะคะ
อื ม
ก็ วิธีทำของผิงนั่นก็คือที่เคยบอกไปคร่าวๆว่า เราก็ต้องสรุปทฤษฎี
อืม อืมอืม
literature review มาก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้ถ้าใครฟัง brief เนี่ยก็คือเป็นการสรุปจิตวิทยาวิวัฒนาการในแง่ของ mating เกือบจะทั้งหมดเลย
อืม แบบการจับคู่
ใช่ แต่ไม่ได้อธิบายถึงแบบว่า
อืม
เออเพศเดียวกันละกันนะ
อ่าโอเคโอเค
อันนี้คือต่างเพศแต่ว่าแบบสรุปเลยอะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
อ่าอ่า อืมอืม
แล้วก็วิธีการทำวิจัยของผิงงานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพ เพราะฉะนั้นเรื่อง
อืม
stat ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวเยอะ
อ๋อ
มันจะเป็นการสัมภาษณ์ผิงเลือกสัมภาษณ์ คนเป็นสิบสิบคู่ที่อยู่ในการแต่งงานมาอย่างน้อยสามปีห้าปี
อืม อืม
ขึ้นไปเป็นต้นนะคะ ก็จะมีทั้งหญิงและชาย แต่เราจะไม่เอาคู่เดียวกันเนี่ยมาสัมภาษณ์ เราจะแยกกัน
อ๋อ
อ่ะถ้าสมมติว่าฝ่ายชายให้สัมภาษณ์ฝ่ายหญิงจะไม่ให้สัมภาษณ์อะไรแบบเนี้ยหาหา
น่า อืมอืมอืม
หามาเยอะพอสมควรอาจารย์ก็
ไอตอนนั้นคือไปหาไปหาจากตรงไหนอย่างเช่นว่าเผื่อเผื่อน้อยเผื่อน้องๆที่อยากจะเอ่อทำงานในเชิงคุณภาพบ้างการหากลุ่มตัวอย่างเนี่ยอย่างเช่นเรื่องเนี้ยหมายถึงว่าไปหาจากไหนคือหาจากเพื่อนญาติพี่น้องหรือคนอื่นๆทั่วๆไป
กลุ่มตัวอย่างอะเหรอ โอ้ยคนจะให้สัมภาษณ์เราในเรื่องลึกๆต้องเป็นคนรู้จักทั้งนั้นแหละ
อ๋อ โอเค
เอาจริงๆ
เราอะนึกว่าแบบว่าผิงเดินไปตามถนนแล้วแบบโทษนะคะอย่างเงี้ยไม่หรอ
ไม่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  คำถามมันลึกมากไป
อ๋อ
มันไม่ได้ แล้วก็แล้วก็อีกบทสัมภาษณ์หนึ่งคือเป็นบทสัมภาษณ์จากผู้ที่เขียนหนังสือ
โอเคโอเค อ่า
ที่ผิงชอบนะคะ คุณหมอชัชพลก็ขอสัมภาษณ์แล้วก็เอามันเป็นการ
อืม
quote คำเพราะมันไม่ใช่เป็นการติ๊ก checklist
อืมอืม
เป็นการ quote คำแล้วก็มาสรุปผลของงานวิจัยชิ้นนี้
อ๋อโอเค
เออบทเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า
อืมอืม
เอาจริง ๆ มันเป็นถ้าถ้าเรียนสายนี้เนาะจะบอกว่าบทที่สองมันคืออะไรก็แล้วกันการ lecture review นะคะคืออะไรอ่ะถ้าเราย่อเวลาตั้งประมาณ
อ่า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  อ่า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 
แปด ล้านปีที่บรรพบุรุษของเราแยกสายวิวัฒนาการจากบรรพบุรุษของกอริลลาเป็นวันที่
อืม
หนึ่ง มกราคม เราจะแยกสายจากบรรพบุรุษชิมแปนซีเมื่อ
อืม
หก ล้านปีที่แล้วช่วงประมาณบ่ายสองของวันที่ สอง เมษา
อืม
แล้วเราก็จะค่อยๆวิวัฒนาการจนเป็นมนุษย์เนี่ยครั้งแรกประมาณค่ำๆของวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ธันวา เราจะเริ่มใช้ชีวิตแบบล่าสัตว์หาหาของในป่าประมาณ
อืม
สิบ วันก่อนปีใหม่
อืม
แล้วเราจะเริ่มเพาะปลูกประมาณ สิบสอง ชั่วโมงก่อนสิ้นปี
อืม
มนุษย์มีหลอดไฟโทรทัศน์ทีวีวิทยุเครื่องบินใส่กางเกงยีนครั้งแรก แปด นาทีก่อนสิ้นปีเท่านั้น
สิบปีอืม
เพราะฉะนั้นเวลาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เราแยกสายมาเนี่ยเราวิถีชีวิตเราไม่ได้ต่างจากสัตว์ป่าอื่นๆเลย ว่ามนุษย์ที่อยู่ในทุกวันนี้
อืม
เราไม่ได้เหมาะกับสังคมที่เราอยู่กัน เราทุกคนคือมนุษย์ยุคถ้ำสมองเรายังเป็นมนุษย์ยุคถ้ำเพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนเร็วเกินวิวัฒนาการของเราเพราะฉะนั้นจิตวิวัฒนาการมีความประสงค์ที่จะนำเสนออธิบายมนุษย์
อ๋อ อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค อืม อ๋อ
พฤติกรรมของมนุษย์จากกลไกที่เกิดขึ้นทันทีส่งผลต่อพฤติกรรมต่างๆ และก็เป็นการคัดเลือกทางธรรมชาติการคัดเลือกทางธรรมชาติคือชาญดาวิน
อือฮึ อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นชาญดาวินจะมีผลกับอันนี้มาก
อืม
เคยมีหมอคนหนึ่ง น่าจะชื่อหมอทีโอดอร์นะ
อืม
พูดว่าไม่มีวิทยาศาสตร์แขแขนงไหนจะสมเหตุสมผลหากปราศจากเงาของวิวัฒนาการ
อืม
อ่าเรื่องก็จะประมาณนี้อธิบายสั้นๆแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอะไรที่จะถูกส่งต่อที่วิวัฒนาการเห็นว่าเป็นความสำคัญก็จะมือจะมีความที่ความหลากหลายที่ได้เปรียบจากการส่งต่อในแง่พันธุกรรม
อืม
อย่างเช่นเราใช้กาวดักหนูมากๆสักพักหนึ่งกาวกาวดักหนูมันจะเริ่มดักหนูไม่ได้เพราะว่าหนูที่อยู่รอดคือหนูที่ไม่ชอบไปเหยียบบนกาวดักหนูมันจะได้ส่งต่อลูกแค่แบบนั้น
อืม อ๋อเอออ๋ออืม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 
เออไอตัวไหนที่ชอบเหยียบกาวดักหนูก็จะไม่ได้มีลูก
อ๋อเพราะมันตายอ่องไปแล้ว
ใช่ นั่นก็คือวิหลักวิวัฒนาการเอาจริงๆทุกวัน
อ๋อโอเคโอเค
ทุกวันเนี่ยวิวัฒนาการอ่าพวกวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่ทำให้คนมีลูกง่ายขึ้นหรืออะไรเงี้ย
อืม อ่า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 
จริงๆถ้ามองในมุมวิวัฒนาการเนี่ยก็จะบอกว่าลูกพวกเขาไม่แข็งแรงพอเขาถึงมีลูกไม่ได้เขาไม่ควรส่งต่อ ดี เอ็น เอ นี้ไง
อ๋อเป็นการจัดสรรทางธรรมชาติที่เขาจะแบบอืม
มนุษย์เลยไม่แข็งแรง ซึ่งทุก ซึ่งทุกวันนี้เราฝืนธรรมชาติ
อ่าอ่าโอเคโอเค
โหมันมากเลยเพลงตรงนี้นะคะแล้วก็ลักษณะที่แตกต่างเนี่ยสามารถส่งต่อทางพันธุกรรมทางพันธุกรรมได้อย่างที่บอกเมื่อกี้มันจะเกิดการคัดเลือกที่เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า
อืม อืมอืม
อันนี้เรามามองถึงการเลือกคู่กันดีกว่าทำไมมนุษย์ถึงต้องเลือกคู่บนโลกใบนี้มีอยู่สองประเภทการเลือกคู่แบบอาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศ
อืม อืม อ่า
ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นการไม่อาศัยเพศทั้งหมดแหละ
อืม
เราจะเรียกว่าแกเมตนะคะเป็นสมมติคิดว่ามันเป็นกลมๆแล้วกันแกเมตเนี่ยจะมีสารพันธุกรรมในนั้นแล้วก็เอาเก็บเอาสารอาหารมาเก็บไว้ในแกเมตอย่างละครึ่ง
อืม
ถ้าเราจะสร้างลูกแล้วมาแบ่งกันคนละครึ่ง
อืม
อ่าแล้วก็เพื่อให้ได้ลูกมาตัวหนึ่งอยู่ๆวันหนึ่งแต่ทุกครั้งในธรรมชาติมันไม่สามารถแบบแบ่งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆครั้งอะ
อ่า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 
อยู่ๆวันหนึ่งอีตัวเนี้ยมันแบ่งน้อยกว่า แล้วกลายเป็นว่าเหมือนมันได้เปรียบอะมันมันได้เปรียบอะ
เออเออมันได้ไม่เออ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 
เออมันได้เปรียบมันก็เลย มันก็เลยมันมีโอกาสมีลูกมากขึ้นทั้งๆที่มันลงทุนน้อยลงอะไม่นานนักสัตว์มีสิ่งมีชีวิตเรื่องอื่นๆเนี่ยก็มันก็พยายาม
อืมอืม
ให้น้อยที่สุดในขณะอีกตัวนึงก็ต้องมากที่สุดอะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย สิเอ่อแกเมตชนิดนึงเล็กมากอีกแกเมตชนิดนึงใหญ่มากมันเป็นที่มาของอสุจิกับไข่ผู้หญิง
อ๋อโอเค
เอ อโอเคนะเอาแบบย่อๆนะจุดพลิกผันมันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่าอ่าอ่า ก็คืออืมอืม
คือเราต้องลงทุนมากพอเพื่อให้ได้ลูกตัวใหม่แต่อีกในขณะที่คนคนคนหนึ่งลงทุนน้อย
อ่า ลงทุนน้อยอ่ะแต่ดันได้ลูกอ่ะ
เออเท่ากันน่ะ
เออ
อ่ะ
ความแบบเท่าเทียมอยู่ตรงไหนวะอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ อ่ะถ้าสมมติว่ามีคนพูดว่าถ้าเรามีลูกขึ้นมามันเหมือนกับการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อ่ะโซ่ทองคล้องใจ
อ่ะสมมติว่าได้มีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อืม
ผู้ชายถ้าจำไม่ผิดนะผู้ชายคือเหมือนถูกลอตเตอรี่ปั๊บเลยแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็ไม่ถูกได้อีกแต่ผู้หญิงคุณต้องไม่ถูกอีกประมาณหนึ่งปีและคุณใช้พลังงานเท่ากับเดินไปกลับจากกรุงเทพเชียงใหม่นั่นคือพลังงานที่ท้อง
อืม อืม อ๋อที่ท้องเก้าเดือน
เพราะฉะนั้นการลงทุนของชายหญิงไม่เท่ากัน
อืมโอเค
โอเค โอเคนะตรงจุดนี้แล้วก็เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมการเลือกคู่จึงเกิดขึ้นเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์นะคะอันนี้แบบมาอ่านให้ฟังแบบไวๆเลยนะพี่ก็กวาดกวาดตาเอานะคะลักษณะที่ดึงดูดเพศตรงข้าม
อืม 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 อืม
ก่อนจะสืบพันธุ์เราต้องคัดเลือกว่าลักษณ ที่ดีที่สุดเพื่อให้ลูกของตนเองอยู่รอดและมีเผ่าพันธุ์ที่ดีที่สุดถูกไหมเพราะว่าเราต้องคัดเลือกให้เข้ากับธรรมชาติต้องหาคนแข็งแรง
อืม อือหือ อืม
ความชอบของมนุษย์เนี่ยถูกกำหนดจากวิวัฒนาการทั้งหมดเกิดขึ้นในสมอง เมื่อสมองเรารับสัญญาณนั้นแปลว่าเราชอบหรือไม่ชอบเหมือนเราเจออาหารเน่าสมองก็จะบอกว่าเราไม่ชอบเพราะกลิ่นเพราะอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมองเราสั่งนะคะ
อืม อืม
เอาไปคิดว่าเราจะเลือกคู่จากอะไรบ้างเอาแบบภายนอก
รูปร่างหน้าตาเหรอ
อ่ารูปร่างรูปร่างหน้าตา
เออก็ต้องรูปร่างหน้าตาถ้าแบบย้อนไปในมุกเท่าต้องต้องล่าอาหารเก่งตอนนี้ก็คือแบบว่าเออทำงานเก
หาเงินเก่่ง
งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออถ้าแบบเออเป็นผู้นำเหรอ อะไรอย่างเงี้ยคือเราเราคิดแบบแบบเออแบบภายนอกอะเนาะดูดูดูสะอาดสะอ้านอะ
โอเคโอเค
เออเออดูไม่เมือกอะอืมดูดูไม่ไม่เหนียวอะเออ
อ่ะโอเคโอเค โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
อันที่หนึ่งนะคะเราจะเลือกคนที่ใบหน้าสมส่วนสังเกตไหมดารามันมักจะแบบ
เออ
symmetry มันจะสมส่วน
โอเคสมส่วน
นะคะเพราะว่าความ
คิ้วสั้นคิ้วยาวข้างหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะ
<laughs> ทุกคนนะคะคือไม่ว่าจะคนผิวสีอะไรก็ตามบางทีก็เห็นคนผิวสีหล่ออะไรอย่างงี้ก็มีใช่ไหมเพราะว่าหน้าเขาสมส่วนไง
อ่าอ่าใช่ใช่ อ๋อเป็นความสมส่วนของใบหน้า
ใช่คือว่าเหมือนกับว่าถ้าหน้าสมส่วนเนี่ยมันบ่งบอกถึงพันธุกรรมที่ดี
อื
แบบว่าแม่อยู่ในท้องคือมีอาหารกินที่ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กระทอนกระแทกนะเข้าใจปะ
ม อ๋อ เออแม่ก็ต้องกระแทกแบบคิ้วครบอะเนาะ
เออคิ้วโค้งว่าเหรอ
เออคิ้วขึ้นครบอะไรอย่างเงี้ย
มันบอกว่าแม่ต้องมีอาหารที่ดีมีภาวะปลอดเชื้อหลั่งฮอร์โมนของแม่ที่ดีหลังคลอดต้องไม่มีการติดเชื้อปรสิตมีโภชนาการที่ดีมีภูมิคุ้มกันที่ปกป้องแบบต่อสู้ปรสิต
คือทุกอย่าง perfect อะ perfect ตั้งแต่อยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะแดกได้พันธุกรรมเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าตาดีจังเลยแล้วทำไมลูกครึ่งถึงหน้าตาดีเพราะลูกครึ่งมันจะได้ยีนเด่นจากพ่อทางแม่มา
ดีเลยอ๋อโอเค อืม อืม
เพราะแบบเอ้ยมันกลายเป็นอันลักษณะที่แข็งแรงไงเพราะมันเด่นทั้งคู่มันก็เลยหล่อเลยสวยไง
อ๋อ โอเคโอเค อืมอืมอืม
ต่อไปเป็นลักษณะความเป็นเพศที่ชัดเจน
อืม
อย่างที่ไปบอกเมื่อกี้ว่ารูปร่างเอาเป็นผู้ผู้ชายคงชอบผู้หญิงรูปเล็กๆหุยหุ่นอย่างนี้ปะ
อืม โอเคเออ
แต่ผู้เออผู้ผู้หญิงแบบซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยมันคือความเป็นเพศที่ชัดเจน
อ่า อะไรอย่างเงี้ยแบบ อืม
อ่ะลักษณะฮอร์โมนนะ
อันนี้อันนี้เราลองในมุมของชายหญิงนะเพราะว่าในในที่ผิงทำอ่ะมันเป็นแบบของชายหญิงเป็นแบบเออเออเท่านั้นดังนั้นเราจะแบบเอาไม่เอายุคสมัยนี้ที่แบบว่าเออที่มีความหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค
เป็น ชายหญิงเท่านั้น ใช่ โอเค ฮอร์โมนแบ่งเพศชายหญิงเนี่ยจะมีเทสโทสเตอโรนในเพศชายแล้วก็เอสโตรเจนในเพศหญิงโอเคลักษณะที่บ่งบอกความเป็นเพศเนี่ยคนที่มีเทสโทสเตอโรนอยู่มากก็จะเสียงต่ำเอ้ยเสียงเออเสียงผู้ชายนึกออกไหม
อืม หญิง โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับเออเออ
แล้วแบบเสียงผู้หญิงบางคนแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ
น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออเออโอเค
เออเสียงต่ำ
แปลว่าเราอ่ะเออถ้าอย่างเงี้ยก็เราเราน่าจะมีฮอร์โมนเพศชายสูง
เออ ผิวหยาบ
เออใช่
กล้ามเนื้อใหญ่ตัวใหญ่กรามใหญ่ไม่มีเอวไม่มีสะโพกในขณะที่ผู้หญิงมีเอสโตรเจนอยู่มากจะต้องผิวละเอียดมีหน้าอกมีเอวเสียงเล็กเสียงน้อยอ่ะแล้วก็การ
อื ม ไม่มีเลยเลยเออ เสียงสองเสียงสาม
เสียงสองเสียงสามแล้วตัวที่สามค่ะสเตียรอยด์ฮอร์โมนนะคะจะไปกด เอ่ออ๋อแต่การทำงานสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยมันจะไปกดภูมิคุ้มกันของร่างกายซึ่งหมายความว่าถ้าเรามีฮอร์โมนเพศอยู่มากแปลว่าภูมิคุ้มกัน
อืม
ถ้าเรามีฮอร์โมนเพศมากหมายถึงการที่มีภูมิคุ้มกันต่ำเท่ากับร่างกายไม่แข็งแรง แล้วทำไมเรายังถึงชอบลักษณะเด่นเหล่านี้อยู่
อืม
อ่ะนั่นก็เพราะในธรรมชาติหากร่างกายเรายังคงต่อสู้กับเชื้อโรคปรสิตต่างๆร่างกายจะทำงานให้ฮอร์โมนเพศเราลดลงความเป็นหญิงหรือชายลดลงเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคดังนั้นดังนั้นความเป็นเพศที่ชัดเจนแปลว่าร่างกายเราอะแข็งแรงมากไม่มีความจำเป็นจะต้องลดฮอร์โมนเพศลงเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคไง
โอ้
เออเรื่องมันเป็นอย่างนี้ มันก็เลยกลายเป็นลักษณะที่เราชอบสิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่โภชนาการที่ดีการแพทย์ที่ดีทำให้ความสำคัญของการมีลูกกับบุคคลที่แข็งแรงลดน้อยลงไปมากอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้มันมีเรื่องของหมอทำอิกซี่ทำกิฟทำอะไรเข้ามานะคะ
เออเว้ย อืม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  หมอใช่ใช่อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นลูกของบุคคลที่ลักษณะเด่นทางเพศหน้าตาดีเนี่ยก็จะไม่ได้แข็งแรงเสมอไป
อ่า
ถ้ามองในทุกวันนี้นะคะแต่สมองของเรายังติดอยู่ในยุคหินเพราะฉะนั้นเรายังคงชอบคนที่หน้าตาสมมาตรหรือก็มีลักษณะเพศที่ชัดเจ
โอเค
น เออแล้วก็คิดว่าไปอีกสักข้อหนึ่งละกันสุขภาพผิวเป็นผิวที่บ่งบอกถึงสุขภาพดีสังคมในโบราณเนี่ยมีสีผิวหลากหลายนะคะผิวผิวสีผิวที่ดีเนี่ย
อืม โอเค
ถ้าสมมติว่าเราผิวเหลืองผิวซีดแต่มันก็เหมือนเราติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีผิวใสไร้จุดด่างดำนี่บอกถึงยีนได้บอกถึงแบบภูมิต้านทานไม่มีเชื้อ
ป่วย อืม โอเค ใส่แหนวใส่แหนว
ใช่และยิ่งในผู้หญิงค่ะมันสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศแล้วก็บอกถึงความปกติของการตกไข่อีกด้วย
อ๋อ เหรอ
อ่ะเวลาเป็นเมนสิวขึ้นปะ
ขึ้น
เออมันก็ลิงก์กันประมาณเนี้ย
อ๋อ
เออดังนั้นนะคะผิวที่ดีในเพศหญิงก็จะดึงดูดเพศตรงข้ามได้มากมันแสดงถึงความเป็นสาวการปฏิสนธิความสามารถในการมีบุตรเพราะว่าผู้หญิงอะมีเวลาที่มีลูกอะสั้นกว่าผู้ชายถูกไหมผู้ชายแก่แล้วยังมีลูกได้แต่ผู้หญิงแก่แล้วมีลูกไม่ได้เพราะฉะนั้นผิวต้องแบบผิวต้องวัยรุ่นเด็กไง
ไม่ดูแบบมีแต่เราอะที่แบบว่า ลงทุนก็ลงทุนมากกว่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่เราต้องมานั่งสุขภาพดีเพราะว่าผิวอีกวะ
ใช่สุขภาพผมอีกนะ
เออ
ผมต้องแบบไม่ขาดวิตามินผมสวยทำไมอารีอาน่าต้องต้องใส่ผมปลอมเพราะมันดูสาวขึ้นคนผมคนคนคนแก่ผมจะบางลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนยิ่งดูผมหนายิ่งดูสาว
จะบอกอืม อ๋อผม
อะไรอย่างเงี้ยเออสุขภาพช่องปากถ้าฟันผุอยากจูบไหมประมาณเนี้ย
โอ้ อ่ะอันเนี้ยชัดเจนอ่ะอันเนี้ยเข้าใจไอ้สุขภาพห้องปากนี่เข้าใจอ่ะ
อ่าแบบ เออ
เออ
ก็คือเราจะต้องแบบ
รักษาสุขภาพฟัน
<laughs> ฟันมันก็ต้องดูเรียบแบบไม่มีหินปงหินปูนอะไรอย่างงี้ไหมถ้าไม่รัก
คนขัดทุกหกเดือนนะคะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าการที่ฟันผุเป็นเวลานานจะทำให้เกิดหนองอัก
เออเสพเชื้ออืม
อักเสบแบบไปติดที่เซลล์กระดูกได้แบบทำให้เสียชีวิตได้ฟันขาวมันก็เป็นการบ่งบอกถึงสุขภาพการเจริญเติบโตประสิทธิภาพในการเคี้ยวคุณภาพพันธุกรรม
อืม อืม
แล้วก็รูปแบบการเคลื่อนไหวอันนี้
อ่าใช่ใช่รูปร่างลักษณะแบบ
การเดินการอะไรอย่างเงี้ยคนป่วยก็จะเดินอีกแบบคนอะไรอย่างเงี้ยดู smart แบบบุคลิกดู smart อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ อืมเนี่ย ใช่เอองานแบบบุคลิกอะเออเอองานบุคลิกขายาวๆเดินกว้างๆแบบเดินแบบ
ใช
เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่แล้วก็ขอจบไว้เท่านี้สำหรับการเลือกจากภายนอกก่อนละกันเนาะตอนที่เราเดี๋ยวมาตอนต่อตอนที่สองกับกลยุทธ์การหาคู่กันดีกว่าค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืม เออ กันเลือกคู่ น่ะ บ๊ายบาย